ผู้ที่เกิดมาเพื่อเป็นผู้นำ ดูดวงรายสัปดาห์สำหรับราศีมังกรที่น่าสนใจและเต็มไปด้วยความท้าทาย แต่คุณรู้ไหมว่าชีวิตของคุณอาจเต็มไปด้วยความขัดแย้งที่น่าประหลาดใจ และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่ของคนมักจะพลาด ในสัปดาห์นี้ชาวราศีมังกรอาจพบกับโอกาสทางการเงินที่น่าตื่นเต้นแต่รอให้ดูก่อน ผลประโยชน์ที่ขัดกันอาจนำไปสู่การทะเลาะวิวาทกับเพื่อนร่วมงาน ซึ่งอาจสร้างความเสี่ยงที่ไม่คาดคิด โดยเฉพาะในวันที่ 20-22 ที่ควรระวังพิเศษ ในเรื่องการงานธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับศิลปะและบันเทิงอาจรุ่งเรืองแต่ควรระวังความสะ นิ่งที่อาจเกิดขึ้นจากความเด่นชัดของคุณ ซึ่งอาจนำไปสู่การถูกรีดไถ หรือการทะเลาะวิวาทที่ไม่คาดคิดคุณควรประนีประนอมหรือต่อต้านความขัดแย้งอย่างไร นี่คือคำถามที่น่าสนใจที่คุณควรถามตัวเอง ในเรื่องความรักความขัดแย้งกับคู่ครองอาจสร้างอุปสรรคต่องานของคุณ โดยเฉพาะในวันที่ 20-22 ที่ควรระวังพิเศษ ครอบครัวของคุณยังต้องการความสนใจเพิ่มเติม โดยเฉพาะในการดูแลบุตรธิดาเพื่อป้องกัน จากอันตรายของยาเสพติดที่อาจล่อลวงพวกเขา ซึ่งเป็นประเด็นที่น่ากังวล และควรพูดคุยเพิ่มเติม และสุดท้ายนี่คือส่วนที่น่าตื่นเต้น จนถึงวันที่ 2 มิถุนายน ปี 2570 ดาวเสาร์ดาวประจำตัวของราศีมังกร จะโคจรมาสถิต ในเขตราศีมีน ซึ่งเป็นสัญญาณว่าเป็นเวลาที่คุณควรเรียนรู้และพัฒนาตนเองอย่างจริงจัง เพื่อให้คุณสามารถบรรลุเป้าหมาย และเจริญรุ่งเรืองตามอำนาจของดาวเสาร์เจ้าแห่งชะตากรรม แต่คุณคิดว่าคุณพร้อมที่จะยอมรับความท้าทายเหล่านี้หรือไม่ มาแบ่งปันความคิดเห็นของคุณกันเถอะ